มีคนสแกนอ่ะ อ๋อ passive กูไว้
อ่ะซ้ายซ้ายหลังหลัง เออ
นี่นี่นี่เก็บเก็บเก็บข้างหลัง
กูไม่มีปืน กูไล่ปืนแล้วไล่ปืนแล้วอ้า
เอามวยดิมวยดิ
อ้า ยี่สิบ
บัตรฮะ
มึงปรับยี่สิบ
รีโซ
Resolution ไหนวะ
กลับมาอีกแล้วกับมีมซาวารุโด จริงเนี่ยคือกูไม่ได้พูดอะไรในคลิปเลยแล้วกูไม่ได้แนะนำกูเลยต้องมาแนะนำตอนนี้โอเคทุกคนฟังให้ดีนะเพราะว่านี่จะเป็นการแนะนำตัวของพวกมันนะก็คือสิ่งที่กูลืมแนะนำพวกมึงไปเลยก็คือตัวไอตัวละครที่จะมาเล่นตอนนี้ไม่ใช่ตัวละครที่ผมจะเล่นไอพวกที่มาเล่นด้วยตอนนี้คือไอทางซ้ายสุดเนี่ยก็คือไอมหาเทพซีนคือไอคนเนี่ยมันยิงแม่นมากนะยิงเรียกว่ามันยิงเก่งสุดในกลุ่มอะสำหรับเกม Apex อะเออส่วนไอ้ทางขวาเนี่ยก็คือไอ้มหาเทพไอ้ ไอ้ เค เอ็ม จี เออแต่มันไม่ได้ชื่อ เค เอ็ม จี แหละมันชื่อ Aser นะก็เรียกมัน Aser แล้วกันคือไอ้ Aser เนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือคอมมันพังเว้ยแต่ผมถ่ายคลิปเนี้ยเมื่อนานมาแล้วแต่เพิ่งจะมาลงโอเคทุกคนเข้าใจแล้วนะ นะคือไอ้ เค เอ็ม จี เนี่ยขออธิบายก่อนคือบางทีมันก็เก่งเกินบางทีถ้ามันไม่เก่งมันก็กากไปเลยโอเคทุกคนเข้าใจแล้วนะสองตัวละครแค่แค่มาแค่นี้แหละแค่มาพูดเฉยๆโอเคไปละ
ที่มันเป็นคูณอะ ที่มันเป็นหน้าจอ ดูตรงวิดีโอ
อ่า
ดี
อืม resolution ไหนคูณวะ
ที่มันเป็น คูณอะเห็นปะ
ไอ้คูณแปดคูณสิบหกอะไรเนี่ยนะ กูปิดแม่งเลยอ่ะ กูปรับเป็นเบอร์ไปเลยอ่ะ ปรับเป็น bilinear อ่ะ bilinear bilinear เหี้ยไม่รู้อ่ะ
อันข้างบนดิ resolution
รอพ่อกูบอกได้แน่นอน กูบอกไม่เกินยี่สิบเจ็ดนี้แปลว่าเขาต้องให้ตังค์กู
อ่าฮะ
สามร้อยอ่ะ
เองเองก็ไม่รับไอ้นี่มาจากโรงงานดิที่แม่เองทำอ่ะที่เย็บอ่ะ
ก็ทำอยู่ทุกวันเลยอ่ะ
ใช่เหรอไม่แล้วมึงไม่ได้เงินเหรอ
ไม่
เออ
กูทำนิดเดียวเอง
อ๋อ
มึงก็แบ่งแม่มึงทำดิ
ส่วนใหญ่มัน ส่วนใหญ่มันเป็นงานตอกซึ่งกูทำไม่ได้ มันอันตรายเกินไป ก็เลยไม่ให้กูทำ
ทำไมมันอะไรไง
เฮ้ย
มันใช้ค้อนอ่ะ
ไอโอมเท่
แบบตอก
ข้างหลังเท่ เดี๋ยว
เท่แล้วเท่านั้นอะไรไม่มีประโยชน์ที่อะไรเฮ้ยบัก
หมาคนนั้น
เย้
ขนาด
เก้
ได้ไงวะไอ้เหี้ย
<laughs>
ได้ไงวะไอ้สัตว์มันได้ไงวะ
กูจะ
เขาเจ๋งอ่ะเขาเจ๋งอ่ะกูบอกเลยเขาเจ๋งอ่ะ
แล้วมึงให้กูเป็น jump master นะในเวน
โดดเลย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 
มันยังให้โดดไม่ได้ รีบแพ้กูยิงทำไมมันแหลกแหลกแปลกๆอ๋อไอ้เหี้ยมันอยู่บนอากาศนี่หว่า
อยู่บนอากาศกูอยู่สี่สิบ เอฟ พี เอส อะ
กูกี่ เอฟ พี เอส ไม่รู้ไม่ไม่ได้ขึ้นให้กู
เองเองต้องไปปรับใน
กู
Origin เลย
กูสี่สิบเหมือนกัน
เดี๋ยว
โลมาเก็ตอะมีคนปะวะ
แต่อยู่ข้างล่างแม่งเจ็ดสิบหกสิบอะของกูอะ
ตัวอยู่ข้างล่างกูลื่นอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เข็มมีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอมอ่าได้ผลแล้วกูลื่นแล้ว
เฮ้ยมันลื่นแล้วว่ะซีนเฮ้ยแย่ว่ะ
เอ้ยทำไมตัวพวกเองว้ากันวะเข็มมีหมวกมีหมวกม่วงไหมตรงเนี้ย
มี
ซีนซีนไอ้เหี้ยเข็มมันลื่นแล้วแย่ว่ะเหี้ย
มี เย่กูห้าสิบหกสิบแล้ว เย่กลับมาสี่สิบแล้วไอ้สลัดปะ
เสียงแม่ง เสียงแม่งโคตรกวนตีนเลย เฮ้ยปืนถนัด
กู กูไม่ค่อยชอบเสียงไอ้เข็มเลยตอนนี้ ดูไม้แม่งดิเฮีย
ปืนโคตรเหี้ยกูจำได้เลยจาก part หนึ่ง
ไม้ไอ้เข็มโคตรโง่ตอนนี้บอก
เฮ้ยเข็มโมซัมบิกเนี่ยเอาไปเล่นดิ
ใช่เหรอกูว่าไม่กูก็ปกติ
เอาท้ายทองสวย สวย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  ใครจะเล่นนะ
เอาโมเซมบิกปะ เอาโมเซมบิกปะ
กูไม่เล่นโมซัมบิก
เล่นอยู่
ยิงไม่โดนเท่ากับเหี้ยเลย
ไม่เจอคนหรอก
แต่อย่างน้อยก็ลื่นขึ้น
เอ๊ะได้ยินเสียงคนกระโดดนะ เฮ้ไม่ใช่มึงไอ้สัตว์
กูกระโดด
เสียงข้างหลังไอ้เหี้ยเสียงข้างหลังข้างหลัง
กูก็กระโดด กูกระโดดออกมาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้าข้างหลัง
เอ้ยทำไมไม่ไม่ไอโอมันก็กากเลยวะ
ไม่แหละกูว่าเป็นที่มึงละ
เออกูว่าเป็นที่มึงละ
ไมโอปกติ
กูกูปกติไอเวน
ไม่มึงอะเบาเฮ้ยในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านแม่งแหลกด้วยกูไอสัตว์แหลกเมื่อกี้เลย
เอาปืนลั่น
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่มาสแกนมาสแกน
ฮัลโหล
โดนโดน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
อ้า
โอ้กอม่วง คุยกับพ่อมึงเลย
เออเสียงเป็นปกติละ
โอ้ยไอสัตว์
ฮัลโหลกูโดนยิง
มึงไอ้
เราไม่ต้อนรับครับ
หลัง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 
ข้างหลังมึง กูยิงจนก่อแตกแล้วตัวนั้นไอ้เหี้ยแหลกพอดีเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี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 ่เข้าไปเนี่ยเข้าไปในบ้านแล้วมันเข้าไปในบ้าน อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน <laughs> มันอยู่ในบ้าน
เออนั่นแหละเอออ้า
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
แชมป์แตก
เออเสียงเสียงหายแล้วไอสัตว์เอ้ย แม่ง บอดอีก
แต่เมื่อวานเสียดายเกือบได้แชมป์อะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เสียดายนะเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ตีแชมป์นะ เราตายเร็วเกินไป
เมื่อวานผมก็
อะไรนะไอเข็มอัดคลิปเหรอ
บ่นเหี้ยบ่นอะไรอืม
ไอเข็มอัดคลิปเหรอ
โอ้กูก็ไม่ได้มีเวลาว่างเยอะขนาดนั้นไอ้เนย
หมายถึงมึงอัดคลิป Apex ตอนเนี้ยไอสัตว์
ไม่ใช่สลัดผัก
เหวออะไรเนี่ยฮะเหวออะไรซีน
ใช่เหรอ แล้วเมื่อกี้มันคุยกับใคร
ไม่กูก็กูจะพูดว่าก็เมื่อวานผมก็เล่นขึ้นนะครับน้อง
อ๋อ
เหวออะไรวะไอ้เหี้ย
เอาบอกกูเลย ก็มันพูดก็มันกูนึกว่ามันอัดคลิป เอากูเล่นตัวนี้อีกอะครับน้องๆ
ฟาดไฟเดอร์
โหดนะเว้ย ดูดูไอ้นี่ซีซั่นหนึ่งของมันดิ trailer ซีซั่นหนึ่งอะเคยดูยัง
ดูแล้ว
Pathfinder เก็บหมดตีโหด
ฆ่าไปสิบคิว ผมฆ่าไปสิบ
ผมควรใช้ช้อนแต่คุณควรใช้ตะเกียบ พวกคุณหัวร้อนแต่หัวผมเย็นเฉียบ
ความจริงเราไม่ควรลงตรงนี้ความจริงเราควรไปลงตรงนู้น
นี่ลงนี้เลยมีเกาะอีโวแล้วก็มีคนด้วย นั่นแหละกูจะใช้เกาะอีโว
กูเห็นแล้วมันลงกันแล้วมันลงกันตรง market นะระวังทุกคน
เออเออไปเลยกูขอเกาะอีโวตรงนี้ กูบอกเลยมันตายโหกูเห็นเงามาห้าห้าล้านตัว
ไอ้เหี้ยมาอยู่บ้านหลังนูนซีน
ๆอืม
อยู่บ้านหลังนูน
เอ้ยโอ้โหใครใครแม่งมาลูดกูไอ้เหี้ย
ลูด
กูไม่ได้เฮียอะไรบอกกูรู้
ไอ้เหี้ยโมซัมบิกเว้ยเหี้ยปืน
เข็มเข็มมากับกูเข็มเข็มเข็มเข้าไหม
เอาเฮียอะไรไม่มีเฮียอะไรเลย
อ่ะกูให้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 แต่มันไม่มีกระสุนนะ
ซีนระวังนะแถวนั้นมีแถวนั้นมีนะซีน
นั่นแหละกูใช้เกาะอีโว เข็มเข็มปิดประตู เข็มเข็มไปทางนี้ เจอบอกด้วยให้กูนำไหมไอ้เหี้ย
กูกำลังวิ่งไปหาพวกมึงด้วยปืนที่เรียกว่าโมซัมบิก
มีคนเปิดประตูเข็ม
เจ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงกู
ไหนวะ
คุยอะไรสัตว์มึงเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะฮะ
ฝั่งฝั่งนู้นมีสโมกเข็มแสดงว่ามันบวกกันไปเร็ว
ใช่ใช่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหนึ่ง
สวยสวย เอ้ยโอมันเอ้ยมันขึ้นไป เข็มเข็มมันขึ้นไป ขึ้นไปชั้นสอง
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมีตัวอยู่ข้างบน
น็อก เข็ม
ปึ๊บปึ๊บ เออ เอ้ยกูกำลังต่อยมันมีสามตีอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
ขอขอกระสุน heavy หน่อย
เข็ม เอาไปเอาไปมันไม่มีกระสุนเทปเทปพี่อะดิ
เฮลมีเฮลมีเฮลมีมันกำลังมาต่อยกู
ไม่มีโอ้โห
ไอโอมอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไปไปตามไอโอม
อยู่ข้างบนข้างบนสองตีข้างบนสองตีมาคนละตีกัน
ไปข้างหลังเรามีข้างหลังเรามี
ว้าว
ไอเวนไอไอเวนโมซัมบิกกูยิงไกล
โอ้โหไม่มีปืนแล้ว
เกมขึ้นขึ้นชั้นสอง
ซาลานิโม
วิ่ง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 เข็มวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ย
ว้า
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ช่วยกูด้วยเอือชั้นสอง
มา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  นี่แน่นี่แน่ มันตายมันตายตายแล้ว
เก็บเก็บ เก็บสปาคุณด้วยเข็มขึ้นมาข้างหลัง
เฮ้ยมีมีอีกมีอีก
ขึ้นมาข้างหลัง
อ้าวอ้าวอ้าวไม่มีปืนแล้วไม่มีปืนแล้ว
ไอ้เข็มเข็มเข็มมันมีเยอะมันมีเยอะมันมี
ไม่
ต่อยไอ้ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมตัวซ้ายอยู่ด้านอยู่ด้านซ้ายเออ
เยอะมันมีเยอะ อยู่นี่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 
นั่นแหละ
เฮ้ยมันมีคนสแกนอ่ะ อ๋อ passive กูไว้
ซ้ายซ้ายหลังหลังเออ
นี่นี่นี่เข็มเข็มเข็มข้างหลัง
อ้าว กูไม่มีปืนกูไล่ปืนแล้วไล่ปืนแล้วอ้า
เอามวยดิมวยดิ
อ้า ไม่มีปืนกูเป็นอะไรแค่หมาโง่เลย
เฮ้ยกูเป็นคนมีผลงาน
ไอ้ไอ้ที่มันฆ่าไอ้ฟีนอ่ะกูมายิงแม่งนัดเดียวแม่งแตก
กูทำ damage เยอะสุดทุกคน
ว่าโมซัมบิกต่อยหลังมันมันมองเห็น
มึงมึงรู้ไหมมันมี
ว่าโมซัมบิก